หมอคะไปฉีดโบทอกมาแล้วไม่เห็นผลเลยค่ะ เป็นเพราะอะไรนะคะ หมอเอิงสวัสดีค่ะโบทอกเป็นครั้งแรกแล้วไม่เห็นผลนะคะ อันนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่าคำว่าเห็นผลแล้วก็ไม่เห็นผลเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะคะ อย่างที่หมอเคยอธิบายไปนะคะว่าโบทอกคือเข้าไปช่วยลดการทำงานของกล้ามเนื้อนะคะ ดังนั้นถ้าในกรณีที่เวลาที่เรายิ้มแล้วเกิดริ้วรอยขึ้นนะคะ แต่เวลาที่เราไม่ยิ้มแล้วไม่มีริ้วรอยหรือเส้นค้างๆแบบนี้อันนั้นแหละค่ะคือจุดที่เหมาะสมในการที่เราอ่ะจะเริ่มต้นฉีดโบท็อกเพื่อที่จะชะลอไม่ให้ริ้วรอยพวกนี้มันมาค้างอยู่บนใบหน้าเรา ทีนี้ในบางคน ที่มาเริ่มฉีดโบท็อกตอนอายุ ห้าสิบ ห้าสิบห้า แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยมีเส้นเป็นเส้นแบบคืออยู่เฉยๆไม่ได้แสดง อาการยิ้มไม่ได้แสดงสีหน้ากล้ามเนื้อไม่ได้ทำงานแต่เรามีเส้นลึกๆบนหน้าผากสามเส้นมีเส้นตรงร่องคิ้วโดยที่เราไม่ขมวดคิ้วหรือมีเส้นที่ห่างตาค้างอยู่บนใบหน้าแล้วแบบนี้ค่ะหลังฉีดโบท็อกไปเนี่ยเขาเรียกว่าริ้วรอยค้างพวกนี้ไม่หายไปนะคะเพียงแต่มันจะลดน้อยลงแต่ว่าริ้วรอยเล็กๆบริเวณอื่นที่เราเวลาเรายิ้มอะค่ะพวกนั้นนะคะจะช่วยให้ลดปริมาณลงแล้วถามว่า มันจะมาช่วยเส้นที่ค้างนี้ได้อย่างไรบ้างถ้าหากว่าเราไม่ใช้มันซ้ำๆคือหนึ่งนะคะเส้นลึกตรงนี้จะไม่ลึกลงไปกว่าเดิมนะคะเป็นการหยุดนะริ้วรอยไม่ให้มากขึ้นไปกว่าเดิมอันที่สองก็คือ มันจะดูตื้นขึ้นได้นะคะ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่หายหมดนะคะมันจะเป็นแบบนี้หลังจากนั้นก็คือถ้าใครที่ยังอยากแก้เนื่องจากว่าไอ้เส้นลึกตรงนี้ค่ะมันเกิดจากการที่เรามีการใช้งานซ้ำๆลงไปบริเวณนั้นจนกระทั่ง คอลลาเจนตรงบริเวณนี้หรือชั้นผิวตรงนี้ค่ะมันยุบหายไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นการที่เราจะมาแก้ร่องลึกกันอันนี้นะเราก็ต้องมาแก้โดยการ กระตุ้นให้ร่างกายมันเกิดคอลลาเจนหรือเสริมสร้างคอลลาเจนเข้าไปแบบ ตรงบริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าไม่เป็นไรเราแค่อยากลดปริมาณริ้วรอยลงไม่ให้ดูแก่มากนักแค่นี้ก็พอใจแล้วเราก็ทำแค่โบท็อกก็พอค่ะ ถ้าชอบข้อมูลข่าวสารในการดูแลตัวเองแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อนใน Facebook และกด Subscribe ที่ YouTube นะคะถ้าอยากทราบโปรโมชั่นดีๆก็ติดตามได้ที่ Line แอดค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะหมอเอิงสี่สิบ ก็ดูดีได้ค่ะ